กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ แม่ครับ Theforest ผมคิดว่าผมจะเข้าถ้ำนะครับ แล้วก็ถ้า ถ้าเกิดผมตายเนี่ย ก็ ก็ตายครับ เฮ้ย หมู หมู หมูป่า เอ้ย โดน เฮ้ย เดี๋ยวน้อง <laughs> โอ้ชิต เฮ้ย เฮ้ย อะไร ว้า โอ้ หมู เออ หมูผี ตอนนี้ เรา ว้าว เหมือนข้างหน้านี้จะมีหมู่บ้านมันนะครับ ซึ่ง อีกแล้วเหรอ ไม่มีใครอยู่ ไม่รู้หรอก ตกใจหมดเลย โอ้ น้ำตก โอ้โห ต่างคนต่างอยู่ โอเคป่ะ เราเลิก เนอะ น้องก็ยังจะวนเวียนกับผมตลอดไป อะไรเนี่ยน้อง พี่ยิงน้องทีเดียวพี่ขอโทษแล้วยังไงล่ะ ไป ลงถ้ำดีกว่าเว้ย อืม อุ๊ย อุ๊ย ขอโทษ โอ้โห แค้นอะไรขนาดนั้นเหรอน้อง หืม โอ้โห เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ แล้วเหมือนจะเจอถ้ำ โอ้โห แล้วมีเต็นท์พอดี นอนได้วะ นอนได้ดีเถอะ ขอร้องแหละ What? อืม อันนี้นะ ชั่วคราวเนี่ยอะ คราวชั่วคราววะ เรามันได้แค่นี้แหละ สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือ เก็บเศษไม้ให้ครบ สิบอันอีกครั้ง เพื่อที่เราจะลงถ้ำไปแล้ว เราจะมีกิ่งไม้ไว้ใช้ แต่ตรงนี้มันดู หน้าแบบ <laughs> เฮ้ย เสียวเว้ย เสียวเว้ย กูจะ กูจะล่วงไหมอ่ะ ไม่เนาะ แล้วเซฟเราอยู่ไกลนะครับเนี่ย บ้าน ตะกี้เราไม่ได้เซฟเรานอนอย่างเดียว เศร้าเลย ลืมไปเลย เออ ไม่ยุ่งก็ได้ ผมไม่เห็นต้องผลักกันเลย แล้วเราก็สร้างบ้าน ข้างหลุม แล้วเราก็ค่อยลง สร้างเพื่อเซฟนะครับ เกิดเกิดอะไรขึ้นมาเราจะสามารถกลับมาถอยอยู่จุดนั้นได้ดังเดิม โอ้ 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 เดี๋ยว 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 ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ โอ๊ย อะ โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ อะไร อะไรของมันวะ อะไร อะไรของมันวะ โอ้ย เยอะไปไอ้น้อง ใจเย็นๆ เดี๋ยวลงไปถ้ำอ่ะ ไม่ต้องกลัว
Round one. Fight!
โดนไปหนึ่งครับ อือโดนไปอีกหนึ่ง เอาแล้วมันไม่ตายวะ ปกติมัน โดน โอ๊ย โอ๊ย โอ้โห อาวุธประชิดแล้วกู เฮ้ย เอา เอา อินวิ เอา เฮ้ย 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 เราลุกเล่นมุมตึก โอ้เยอะไป เดี๋ยวขอพักเบรกก่อน พักครึ่ง พักครึ่ง กดสากลไอ้น้อง กด กดสากล กดสากล เฮ้ย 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 โอ้โห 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 อืม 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 กระโจนมา กระโจน กระโจนมาเยอะๆ อือ โอ้โห โอ้โห หนักนะครับ อันนี้ เออ กระโจนให้มันโดนได้ไหมวะ เออ อย่าลุกขึ้นมา อย่าลุกขึ้นมาอีก เข้าใจไหม อย่าลุกขึ้นมาอีก โอเค ถ้าเต็นท์นี้นอนได้เซฟได้นี้ แจ๋วเลยอะ จบเลยอะ จริง มันต้องการไหม ไม่นะ อุ้ย ไอ้นั่นมันอยู่นู่น เราอยาก save อะ ขอ ขอ save ก่อนนะ ที่แบบเห็นสละหายก็เพราะว่าผมลง mod ไว้นะครับ จากเพจ ว่างๆก็ ว่างๆก็หาเกมมาแปลนะครับ แล้วมันน่าจะอัปเดตแพทหรืออะไรสักอย่างมันเลยสละหายนะ โอ้โห หมู่คณะจริงเกิน อืมกูลงน้ำอ่ะ มึงมา แน่จริงตามมา ว่ายดิ ว่ายไม่เป็น เอาอะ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 ไรอะไร โอ้โหโอ้โอ้โอ้เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันว่ายเป็นเหรอ ไม่เป็น ไม่มี โอ้โห หิวแล้วด้วย โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ รวมตัวใหญ่ด้วย ห้า หก โอ้ย ผมว่ามันมาไล่เราลงถ้ำใช่ไหม มันแบบ มันเป็นเกม Open World ผสมเนื้อเรื่อง ยังไงมันก็คือแบบ ต้องให้เราสำรวจถ้ำเพื่อหาเบาะแสแล้วก็ไปหาลูกเราอะ ทิมมี่ หลายคนอาจจะลืมไปแล้ว ซึ่งใช่ผมก็ลืมไปแล้ว โอ้โห หิวจัดเลยเนี่ย อยากได้เนื้อพอดี อืม อุ้ย โยกหลบ โยกหลบ จ่าพนม จ่าพนม เก็บ อืม อืม อุ้ย ข่วนไม่โดน หลบบนหินไงคุณ เฮ้ย โอ้โห มันถอย ผมบล็อก เออ เออ ตาย ตายซะ ใส่เนื้อนะ ใส่เนื้อ โอเค ใส่เนื้อหมดปุ๊บ ใส่บ้าน โอเค แล้ว เซฟ เออ คอยอย่างชั่ว มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย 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 เดี๋ยวคุณ ผมไม่มีแรง โห ผมหิวจัดจนผมไม่มีแรงอ่ะ เดี๋ยว ล้างเลือดก่อนเว้ย เรานี่ ขวานดีกว่า เมคชัวร์ อื้อหือ มา คุณ มา เจอกัน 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 ตาย ตายท่าอะไร ไมเคิล ไมเคิล ฮะ โอ้โห กินหิวมาก อย่างน้อยแล้วก็มีเนื้อแล้ว มีเนื้อแล้วสอง มา ไหนๆเราก็เซฟไปแล้ว ลงให้มันจบๆไป ลงไปได้อีกขั้น อย่างนั้นเหรอ คือเวลาผมตัดตัดเกมเนี้ย ผมอะ ไปตัดในคอม อ่ะ คือผมเล่นเกมเนี้ยที่หนึ่งไปตัดอีกที่หนึ่ง พอผมไปเล่นในคอมเนี่ย เอ้ยผมไปตัดในคอมเนี่ยผมจะรู้เลยว่า จอที่ผมเล่นนะมันมืด เพราะว่าบางอย่าง บางฉากที่มันมืดๆใน ในเนี้ยมันไม่เห็น แต่ถ้าในคอมอ่ะมันเห็นชัดเลยอ่ะ กูโกง ไม่รู้จะโกงยังไงละ เนี่ยพอลงน้ำปุ๊บแม่งมืดมืดแบบมืดมืด ทำยังไงดีวะไม่เห็นอะไรเลย ตัวนี้มันเก็บได้ไหมอ่ะ จะจะตายเพราะจมน้ำเอา เอานี่ไงฆ่ามาได้แล้วเว้ย โอ้ย เนี่ยถ้าผมไม่เพ่งอะผมไม่เห็นหรอกไอ้ตัวที่มันดุกดุยดุกดุยอยู่เนี่ยกูหนาวกูหนาว ลงลงลงเฮ้ยมีเสียงนะเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ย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 กูขึ้นเลยโอ้โห มึงโดดมานี่เลยเนี่ยไอ้น้อง กูขึ้นเลย ดุกดุยเหรอ ตัวนุ่มนิ่มเหรอ โอ้ยอย่าอย่าร้องเยอะ เต็นท์ save ได้วะ โอ้ย save ได้ โอ้ยก็ เฮ้ยแล้ว save มันเกิดใหม่ปะ เฮ้ยไม่เกิดนะ ดัน <laughs> cutscene แล้วเราดันไปได้ไหม โอ้ เอ้ากลับไม่ได้แล้วด้วย ไปได้อย่างเดียวนะ อ๋อ มันคือปักหลุมใหญ่ โอ้โห ของของขอหน่อยครับอุ้ยเม็ดยาเดี๋ยว โอ้ยแจ่มเลยครับแจ่ม โอ้ ไปเลยครับ แล้วก็ เหล้านะอันนี้คือเหล้านะ เหลตามันคือเหล้านะครับ เฮ้ยมีเต็นท์อย่าบอกว่านอนได้โอ้กิ่งไม้ โอ้โห โคตรมาพี่มาหากิ่งไม้ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณ แล้ว อ้าว อ้าว โอ้ ไดนาไมต์อันนี้อะไรเอ่ย ดูสิ ต้นไม้นี้เหมือนเคยเราเคยเห็นนะคุ้นมาก มีกากบาทด้วย โอ้โอ้ปาร์ตี้ เกมหมดละ กิ่งไม้ว่ะ โอ้ คือผมนั่งแล้วผมเปิด เปิดเขาเรียกอะไร เปิดไฟตรงโต๊ะผมแล้ว พอมันสะท้อน โอ้โห มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น เพราะมันสะท้อนไง แสงมันสะท้อน อ๋อกลับได้ นึกว่ากลับไม่ได้ โอเค เออ มันต้องอย่างนี้สิวะ โอ้ย เราก็หลงเล่นมืดๆมาตั้งนาน ก็ว่าอยู่ทำไมจอละมืด ไป โอ้โห โอ้โห โหลด โอ้โห เฮ้ย แล้วทางนี้ออกไหม โอเค ออกได้ เรียกได้ว่าโหลดแบบเห็นได้ชัดนะครับ แดกภาพวาดรูปตัวเองได้วะ เอาลงก็ลงวะ เฮ้ย โอ้โห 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 ทำไมมึงไม่เอาหน้าลงวะ มันไปไหนแล้วมองไม่เห็น โอ้ อันนี้ขนาดปิดไฟแล้วครับ ก็ไม่ช่วยอยู่ดี ไปไหนแล้ววะ แต่นายบีบบังคับฉันอย่างนั้นเหรอ นี่ไง อะ โอ้ย กูจะยิงโดนวันไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่ได้จะลง ผมร่วงฮะ โอ้โห อันนี้ หาอะไรบำรุงผมด้วยนะครับ แหม เย่สิ เย่สิ เย่สิอ่ะ เนี่ยพอจริงๆมันรู้นะ มันรู้ตัว นี่ไง ตายสักทีเถอะ กูขอร้องแหละ ลูกธนูกูปักตัวมึงเป็นเม่นอยู่แล้ว ทำไมมึงยังไม่ตายวะ ฮะ มึงจะเป็น อ่ะ กระสุนกูหมดแล้ว โอ้โห ยี่สิบกว่านัด อ่ะ กูยังไม่ลงไป กูปฏิญาณเลย กูยังไม่ลงไป สู้กับมึงแน่ๆ กูจะใช้เล่ห์เหลี่ยม ไม่ว่าด้วยกลด้วยเล่ห์ด้วยอะไร ต้องโดนไฟไหม้ เรียบร้อย ในที่สุด ในที่สุด โอ้โห ตะเกียกตะกาย ตายซะ ลงไปเอาลูกหนู เดี๋ยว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  ไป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  หืม หืม อืม โอ้โห เหลือลูกเดียว จริงปะเนี่ย เหลือสองลูก เฮ้ย พบผู้โดยสาร แล้วได้เงิน ขอไปสำรวจข้างหน้าก่อนนะครับ หิวมาก ตอนนี้หิวมาก เลาะเลาะไปก่อนนะ เลาะเลาะไปก่อน จุดไฟสิไอ้น้อง แต่มันก็ยังไม่ได้เห็นแบบ แบบที่ในคอมเห็นว่า เออ มันเห็นมากขึ้นแต่ โอ้ย หลายตัวเลยครับ ไปดีกว่าครับ แต่ยังไม่เหมือนในคอมนะ ในคอมนี่คือ เห็นน่ะ เห็นเลยแหละ อันนี้ยังต้อง เพ่งแล้วก็ลงไปเหรอ พูดตามตรงนะ ไม่ชอบเลย <laughs> เฮ้ย แต่แบบต้องแบบคิดอยากเล่นเกมอย่างนี้ อ๋อ เพราะกูซื้อไว้ตอนลดราคา โอเค ทำตัวเองนะ ทำตัวเองนะ อันนี้ อ่ะ เอาเป็นว่า part หน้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 าลงไปแล้วสำรวจเอาให้สุดเลย โอเค ตามนั้น